มาแล้วนะคะมาแล้ว วันนี้มาช้านิดนึงติดลูกค้าหน้าร้านหลายเจ้านะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนขอเปิดเพลงแป๊บนึง
อันนี้เป็น กางเกงเวสป้าย ป้ายอะไร
ป้ายส้มในตำนาน มาชม
ไลฟ์สดตลอดเวลา
ไรสดคุณพี่ ลงเพิ่ม หมดไปแล้วนะคะล็อตที่แล้วนี่ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรพี่เอใส่ให้ป้าเขาหน่อย ตัวแรกอะไร LL Bean จัดไป 2,900 นะคะป้ายส้ม2ลูกแค่ลด300นะป้ายส้ม
เฉพาะป้ายส้ม
เฉพาะป้ายส้ม
Black
Black
Bar
Pink ป่าวะ
Black Pink
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเหมือนเดิมนะคะ
Dockers
Dockers 5-10% อ่ะตีไป 10% ไซส์จะอยู่ประมาณ 30 ถึง 38 บวกลบนะคะมันจะเป็นกางเกงขายาวของผู้ชายนะคุณพี่ใส่ทำงานก็ได้เอาไปแก้ทรงลุงก็ได้แล้วแต่ความสามารถแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ เปิดย่างนะพี่เอ
โอนาวีจ้ะ กลิ่นอะไรวะ กินหมูตายเลยวะ
อีกแล้วนะมึงวันนั้นก็กลิ่น ตดกลิ่นอะไร
กินไหมพูดถึงนะเนี่ยกลิ่นหมูตายนะ ใช่เหรอ ไม่ใช่ แก๊ปจ้าแก๊ป
พี่เอเปิดเพลงยังนี่
มันลมมาแล้วมันก็มา
มึงตดหรือเปล่าไอ้มุก
เดี๋ยวหานี้ใช่ไหม
หมูปะวะเดี๋ยวค่อยถาม สรุปเป็นไอ้มุกถอดรองเท้า
เออว่ะ
ดมเลยรองเท้ามึงเปล่า <laughs> Dockers ใครรับรีวิวใครส่งฟรีนะคะ
มันไม่ได้เหม็นขนาดนั้นแต่มันก็มีกลิ่น รุ่นนี้จะปนคาโก้
นิดหน่อย
มานิดหน่อยนะคะแบบมีกระเป๋าข้างเนาะ
ให้ลุ้นให้ลุ้น
เอาไปใส่เท่ๆได้
เท่ๆผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะอ่ะมุกลองใส่ดูค่ะ
ใหญ่
ตัวนี้เป็นขาเดฟนะคุณพี่ Hollister ค่ะ
ฉันเอง กูก็ใส่ไง
เอ้ยพี่เอเน็ตพังเปล่าวะ เน็ตพังเปล่า อ๋ออาเลมมันไม่ได้เปิดเสียง อะไรวะ
เฮ้ย
ใส่สวยเดี๋ยวให้ดูใส่แบบไม่แก้ทรงนะคะ นี่เป็นไงหันหลังอ้วนหันหลังเป็นคาโก้ปนผู้หญิงก็ใส่ได้โกดังอยู่กรุงเทพพุทธมณฑลสาย2จ้า ใส่แล้วก็เท่ๆอย่างนี้นะใครรับรีวิวทักมาเลยส่งฟรีรีวิวนะจ๊ะ กระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางทุกกรณีจ้า
แบรนด์นี้อะไร
I love you
โอนาวีกระเป๋าข้าง มีกระเป๋าข้างด้วยนะเนี่ย2ตัวแล้ว
ไปแยกทำราคาคุณพี่คาโก้แพงอยู่แล้วค่ะ เซนจอน คาโก้กระเป๋าข้างอีกแล้ว3ตัวแล้วนะลูกนี้แล้วแต่กระสอบนะคะออกมากน้อยนะ
แต่ว่างานโอเคอยู่นะสะอาด
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็ประมาณ 10% นะคุณพี่เนาะไปแยกทำราคาเอานะคะ
เนี่ยงานโอเคนะ สีโอเคเลย
พี่เอเปลี่ยนเพลง คาโก้มาตัวที่4แล้วจ้าใครรับรีวิวทักมาเลยกระสอบรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่จะเอาไปลุ้นเองก็ได้นะคะค่าส่งปลายทางจ้ะ เพลงลูกพี่เปิดเพลงอะไร
Aeropostale ช่วงนี้กำลังฮิตนะเห็นแบบผู้ชายก็ใส่ผู้หญิงก็ใส่นะ
ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยค่ะ
นี่ยังใส่มาทำงานเองเลยตั้งหลายวันนะ
ใช่ใส่เหมือนกันค่ะ Dockers ตัวนี้
Dockers
Dockers อีกแล้ว
อุ้ยตัวนี้เท่ แอบมีเข็มขัด
เข็มขัดก็มา เนี่ยเห็นนะมุกใส่ก็ได้เอาออกมาจากกระสอบเลยนะคะ บางคนไม่ต้องแก้ทรงใส่ได้เลยบางคนก็ต้องเอาไปแก้ทรงเอาตัวที่5ละค่ะโก้
มีคาโก้ปน
มีให้ลุ้นทุกกระสอบมากน้อยหรือไม่มีแล้วแต่กระสอบนะจ๊ะการันตีไม่ได้ทั้งเรื่องคาโก้เรื่องแบรนด์จ้ะคุณพี่
ส่วนใหญ่มันก็จะ
เอาไปลุ้นเองเพราะว่างานกระสอบไม่ผ่านการคัดเนาะ
ตัวนี้ซาร่า
เปิดดังๆหน่อยต้องดังที่เครื่องพี่เอละ
ตัวนี้ Banana Republic จ้ะ
โอเคพอแล้ว แชปเหรอวัน
อืม แชป
ขายมานานมากเลยนะพี่นะเวสปอยป้ายส้มนะคะแล้วยิ่งเป็นงานป้ายส้มเองแล้วแค่ขายมา2 ปีแล้วนะคะป้ายนี้งานค่อนข้างสวยทุกอย่างค่ะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีแต่ว่าน้อยนะคะพี่
ยกขึ้นรถเลย Dockers จ้ะ
LL Bean Dockers แบรนด์เยอะอยู่นะเนี่ยคุณพี่
Dockers อีกแล้วจ้ะ คาโก้อีกแล้ว
อ้าว คาโก้ตัวที่6แล้วนะคะ ตัวที่7ไปเลยคุณพี่ให้แยกทำราคากรุบกริบกรุบกริบ
ตัวนี้ก็คาโก้อีกแล้ว อุ้ยคาโก้ติดกันดูดิ
เฮ้ยกี่ตัวแล้ววะ เฮ้ยเอาป้ายส้มมาวางนะถ่าย เอาป้ายส้มมาให้หน่อย คาโก้ไป3ตัวติดสวัสดีค่ะพี่ใครขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะ เรียบร้อย
ต่อด้วย Dockers
Dockers ใครรับรีวิวใครส่งฟรี
เต็มไหม
ได้
นึกว่ายังไม่เต็มรถ
ขายดีนะพี่ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าลูก
นึกว่ายังไม่เต็มรถ
ได
สวยนะ
้ Dockers ลมจับแล้วเลือกนานเกินเนี่ย
ใช่
คัดนานเกิน
สวยนะเนี่ย ไซส์ใหญ่ด้วย
งานดีค่ะ บานาน่า
ไปรีดอะสวยเลย
ใช่ต้องเอาไปรีดมันยับไง
ใช่อันนี้สวยมาก
มันยังไม่เห็นความสวย
อันนี้เท่าไหร่ลูก
2,900 ราคาพิเศษ
2,900กี่ตัว
ลดไปอีก ประมาณ 129 บาท
ตกตัวเท่าไหร่
อ้าว ต่อข้าง
คาโก้ตัวที่8ตัวที่9แล้วนี่ โอนนาวีโกดังอยู่สาย2พี่มาทางไหนทักแชทเลยหรือกดรับเส้นทางหน้าเพจได้เลยนะคะ Dockers
ทอมมี่
โอ้ยมีทอมมี่ด้วย
Dockers เยอะนะ Dockers
เดี๋ยวเก็บไว้ถ่ายรูป
9 บาทตัว
ตัวนี้เป็น Dockers Dockers cargo
ถ้าเอาหนูก็ลดให้อยู่
เดี๋ยวค่อยมาลูก
เขาเรียกกางเกงอะไร
จ้า
สวยนะลูกนะ
เวสปอยค่ะ
อ๋อเวทพอยต์
ใช่ค่ะ ขายคนทำงานนะคะ
สวยนะ
เอาไหมเอาลูกนี้เลยได้นะลดไป
อันนี้รีวาย
สวยนะ
รีวายก็มี
คาโก้หลายตัวแล้วนะเกือบ10แล้วอะคาโก้ก็ลูกละ 5,500 เอ้ย 5,900
ไหนไหนขอดูตัวนี้
แป๊บนึงแป๊บนึงหนูโชว์ก่อนคาโก้อีกแล้วค่ะ ตัวที่9ตัวที่10แล้วตัวนี้
สวยนะลูก
Dockers
โอ้ยไซส์ใหญ่
สวย
โอ้ยลี ตัวนี้ลีป้ายหนังด้วยคุณพี่ นี่ค่ะเล็กๆนี่
ไหน
สวยนะลูก
Dockers
Dockers The Walk ราชพฤกษ์เหรอคะ
สวยนะพี่นะผ้ามันน่าดี
ผ้าดีไหมคะก็หลาย
ขายป้าสักตัวดีตัวนึงป้าจะเอาไปให้ลูกค้าดู
ขายไม่ได้ค่ะเพราะถ้าเขา F ต้องให้เขาทั้งกระสอบ
เขาดูอยู่เราให้เขาดูทุกตัว
ใช่ไลฟ์สด
ขายไม่ได้เนี่ยอยากได้ตัวนี้แหละ
ไม่ได้
ถูกใจเลยแต่กันนี้
เอาลูกเอา
ไม่น่าเป็นไรเลยตัวนี้
เราไม่ได้ขายผู้ชาย
เฮ้ยต้องไหล
ใช่
สวยๆนะ
Banana
ใช่
สวยมากเลย
Republic
มีแบรนด์ทุกกระสอบจ้ะ
สวยนะ
เนี่ยแบรนด์เนี้ยใครเห็นเขาขายกันอยู่นะเนี่ย
อย่าพึ่งเลยเดี๋ยวมันเข้าที่แล้วอีก ไม่มีไม้แขวนไม่มีอะไรอีก
ไม่แขวนไม่มีแต่สวยนะ
แสดงว่าดวงเราถูกกับยีน
ยีนเสื้อ
ดูกับยีน
เจอดวงมาทางนั้น
ขายยีนมาตลอด
แล้วแต่ดวงอ่ะ
ขาสวยด้วยขากระบอกสวยด้วย
ใช่
American Eagle
สวยมากเลยพี่ใหม่กิ๊กเลยนะ
นี่ค่ะโก้
เนี่ยดูดิโห
ต้องมีหนูตายแน่เลยลมมาทีกลิ่นมันมา
สวยเนาะ
LL Bean
สวยนะด้วย ไม่ได้ เขาไม่ครบ
ได้แต่เอฟไม่ได้ค่ะ
เขาไม่ครบ
ดูได้
แต่เอาไม่ได้
แต่เอาไม่ได้
น้ำลายไหลเปล่าๆกลับบ้านเถอะ
ชมได้
บ้านนี่มา ดูแล้วใจกิเลส
<laughs> น้ำลายไหลเปล่าๆไป
อย่าหิวหิว
Wrangler Wrangler
แล้วลูก
ขอบคุณมากค่ะพี่ค่ะดีๆค่ะจ้
จ้าจ้าลูกเดี๋ยวค่อยมาใหม่ลูก
ค่ะ
า
Wrangler cargo
โอ้ย Wrangler cargo 10 ตัวแล้วนี่ cargo หรือว่าเกินแล้วก็ไม่รู้นะคุ้มมากนะคะลูกนี้
น้ำลายไหลเลยอ่ะ
Dockers <laughs>
LLB อีกแล้ว บอกเลยนะ
แบรนด์นี้ก็เยอะ
แบรนด์อะไรวะเนี่ย
อ่านไม่ออก
เฮ้ย ข้างในไม่ออกนะ
อันนี้คือเวลาซื้อนี่บอกว่าอะไรนะ
เวสปอยค่ะ
เวทพอยต์โอเค กี่เปอร์เท่าไหร่นะ
2,900
มันมีประมาณกี่ตัว
ประมาณ100
ประมาณ100
<laughs> แก๊ปจ้ะแก๊ป
เอามาหรือเปล่าลูกนี้ลดให้อีก เออลดให้อีก
โปโล
อ้าวคาโก้อีกแล้ว คาโก้อีกแล้วค่ะคุณขาราคา 2,900 บาทคุ้มมากคุณพี่
ด็อกเกอร์
Dockers มา โอเค ป้ายส้มในตำนานของเรานะจ๊ะ สนใจแคปหน้า ขายเป็นงานเดิมหรืองานแก้ทรงทรงลุงอะไรได้หมดนะคะคุณพี่ป้ายส้มแขกขายมานานมากแล้วนะจ๊ะ 2,900 บาท 2 กระสอบใครลดอีก 300 นะ เฉพาะป้ายส้มนะจ๊ะ สนใจสั่งได้เลยคุณพี่ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อยประมาณ 10% นะคะ ป้ายนี้พิเศษตรงที่มีคาโก้ให้ลุ้นนะ แล้วแต่กระสอบนะคะคุณพี่ สนใจสั่งได้เลยค่ะ ลงใหม่อีกแล้วนะ